สวัสดีจ้า พ้อกันแลงๆ คือเก่าเด้อจ้าเด้อ พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แอดก็ทันได้หาอยู่จ้า อัดคลิปก่อนจ้า จั่งสิไปตลาด มื้อนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์บุญมีคือเก่าเด้อจ้าเด้อ อาจารย์บุญมีชุดบนสามตัวตรง เพิ่นเข้ามาแต่ปีที่แล้วยังบ่หลุดเลยจ้า เป็นอีกชุดหนึ่งที่เดินดีเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งกันเลยนะจ้า ของอาจารย์บุญมีกันเด้อจ้าเด้อ อันนี้เด่นอาจารย์บุญมี ชุด 1 กับชุด 2 อันนี้แต่ปีที่แล้วเด้อจ้าเด้อเนี่ย ปลายปี เด่น 5 สูตร 1 มี 4 กับ 5 สูตร 2 มี 703 ออก 757 เลขเพิ่นสิอยู่ในเจ็ดตัวนี้จ้า เลขบน ต่อไปก็เด่น 4 สูตร 1 ได้ 3 กับ 4 สูตร 2 ได้ 470 ผลออกก็ 544 ต่อไปก็เด่น 9 สูตร 1 ได้ 6 กับ 7 สูตร 2 ได้ 3 6 9 ผลออกก็ 979 วันที่ 1 เดือนกุมภา 67 เด่น 3 สูตร 1 ได้ 9 กับ 0 สูตร 2 ได้ 036 ผลออก 063 วันที่ 16 กุมภา เด่น 5 8 กับ 9 สูตร 2 ได้ 703 ผลออกได้ 395 ต่อไปก็วันที่ 1 เดือน 3 เด่น 3 สูตร 1 ได้ 5 กับ 6 สูตร 2 ได้ 703 ผลออกได้ 603 วันที่ 16 มีนา เด่น 2 สูตร 1 ได้ 5 กับ 6 สูตร 2 ได้ 0 3 6 ผลออก 626 วันที่ 1 เมษาเด่น 8 เด่น 8 สูตร 1 ได้ 0 กับ 1 สูตร 2 ได้ 5 8 1 ผลออกได้ 4 8 1 วันที่ 16 เดือนเมษาเด่น 8 สูตร 1 ได้ 7 กับ 8 7 กับ 8 สูตร 2 ได้ 3 6 9 ผลออกก็ 598 วันที่ 1 เด่น 6 สูตร 1 ได้ 0 กับ 6 สูตร 2 ได้ 5 8 1 ผลออกได้ 116 วันที่ 16 นะคะเนาะ 16 เด่น 9 16 เดือน 5 เด่น 9 สูตร 1 ได้ 6 กับ 7 สูตร 2 ได้ 692 ผลออกก็ 690 ผลออก 690 วันที่ 1 1 มิถุนา เด่น 9 คือเก่าจ้ะ ที่ออกไปสดๆ ร้อนๆ สูตร 1 ได้ 5 กับ 6 สูตร 2 ได้ 2 5 8 ผลออกคือ 593 งวดนี้เพิ่นเด่น 3 ตัวเดียวจ้า งวด 16 มิถุนา สูตร 1 ได้ 4 กับ 5 สูตร 2 ได้ 692 ผลออกก็คือรอออกนะจ๊ะ ว่าสิออกตัวใด เพิ่นให้สังเกตแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ตั้งแต่ปีที่แล้ว วันที่ 16 เดือน 12 ปีที่แล้วที่มันออก 757 นะจ๊ะเนาะ มันเด่น 5 อันนี้ก็มี 5 5 ชน 5 ชนนี่มันก็เด่นแล้ว 5 ต้องมาจ้ะ แล้วก็มาจับในช่องสูตร 2 อีก ต้องมาอีกตัวหนึ่งหรือสองตัว แล้วก็มาเบิ่งในช่องเลขเจ็ดตัวนี่จ้ะ มันสิเข้าในนี่ สูตรนี่ก็ถูกเนาะค่ะเนาะ ทีนี้สูตร ไอ้วันที่ 10 เดี๋ยวนะ 16 เดือน 12 ออก 757 วันที่ 30 เนี่ย 30 สูตร 30 ธันวา สูตรนี่สิผิด เจ็ดตัวนี่สิผิด แต่ว่าเด่นเพิ่นเข้าจ้า แต่เลขเจ็ดตัวนี่เพิ่นผิด เพราะว่าเด่น 4 สูตรหนึ่งมี 3 กับ 4 สูตรสองมี 470 เลขออก 544 ชุดเจ็ดตัวนี่เพิ่นผิด เพราะว่าเลขเจ็ดตัวนี่มันบ่มี 4 มันก็เลยผิดจ้า ที่แอดไล่มานี่ ทุกสูตรนี่มีหมดเลยจ้า มีหมด 9 ก็มี 9 ในนี่ ก็คือถืกหมด ถ้าเฮามีตัวเด่นมาจับใส่ก็คือจับใส่ได้เลยจ้า อันนี้ก็รอผล แล้วเพิ่นก็จับเด่นให้สามชุดจ้า ชุดที่หนึ่ง 635 ชุดที่สอง 235 ชุดที่สาม 935 สองตัว สองตัวมี 32 35 36 39 บนเด้อจ้ะ ชุดบน นี่เพิ่นจับให้จ้า พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เด่น 3 แต่ว่า 3 ในนี่ก็มี 4 5 มันต้องมาตัวหนึ่ง สูตรสองก็ต้องมาคือกันจ้า มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดเด้อจ้าเด้อ แคปหน้าจอไว้เลยจ้า พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านได้เด้อจ้าเด้อ สูตรมันก็มีหลุดมีเข้าแหละจ้า แต่ว่ามันก็เดินตรงมาหลายงวดแล้วจ้า เอาประกอบกับการตัดสินใจเบิ่งหลายๆ สูตร แคปหน้าจอเลยจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า